เปิดใจท้าย
เปิดใจท้าย
EP สิบ
EP สิบค่ะ โอ้โห เรื่องคือเข้มข้นมาแบบต่อเนื่อง
ใช่
คือตอนเนี้ยมันถึงช่วงที่ตัวหนูอ่ะคือเจ็บแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วคุณหมอเขาก็ต้องดูแลใช่ไหมคะ
ก็เป็นเราขอเป็นหมอเจ้าของไข้ของเขาเลยอะไรเงี้ย
นี
ขอดูแล่เป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อื ม
เออ ก็เข้าไปอุ้มก็ได้เห็นกันแล้ว อ่าว่าแบบเราอุ้มออกมาแล้วแบบสง่าใดๆเบื้องหลังไม่ใช่อย่างนั้นเลยเบื้องหลังพอผมจะอุ้มเนี่ยขนาดนั้นคือแบบ
อ่า
พี่เอาจริงละครถ่ายยากมากนะ อุ้มก็ต้องแล้วแบบความทหารก็ต้องหลังตรงก็ต้องก็ต้องแบบทนุถนอมอีก
คือคือเรียกว่าแบบลักษณะของเขาเนี่ยคือจะต้องดูดีตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในท่าไหน
ใช่ ถูก
อุ้มอ่ะก็ต้องดูดีดูหล่อเป็นหมอทหารที่แบบทรงดี แต่ความจริงแล้วตอนที่อุ้มอ่ะ
อื ม สั่น
มันสั่น
แล้วคืออุ้มปกติคนที่เขาอุ้ม
อืม
ถ้าใครเคยอุ้มแบบใครคืออุ้มเสร็จแล้วก็แบบอย่างนี้แล้วแบบประมาณเนี้ยใช่ปะแต่ฉันก็คือต้องอุ้มอย่างนี้นะให้ขอหรือไทยวางวางอยู่บนแขนแบบนี้
ใช่ เกรงมือไว้เกรงไว้แขนอย่างเดียว เอามาพิงไว้บนตัวเพื่อรองรับน้ำหนักไม่ได้ไม่สวย
ไม่ได้ไม่สวย
ต้องเกรงไว้
ไม่ได้มันจะเหมือนแบก เราต้องไม่แบกเราต้องอุ้ม
กว่าจะอุ้มได้แล้วนิ่งเนี่ยโอ้โห
แล้วเวลาถ่ายกล้องมันแบบต้องแบบทิ้งระยะอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้มแล้วมองหน้าแล้วแบบเออแล้วมืออย่างงี้มีบทพูดด้วยผมอะ <laughs> ผมมีบทผมมีบทพูดด้วย
เสียงสั่น
แล้วพูดแล้วเสียงสั่นอะจะจะได้
นั่งนั่ง
โอ้โหเกินอะ
เป็นฉันก้าวมันไม่ง่ายบอกแล้ว
มันถ่ายกราฟไม่ง่ายโอเคฮะโอเค
คือเมื่อกี้ตูดมันห้อยอย่างเงี้ย
โอเค
เออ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 
หลังเสียด้วยล่ะ
เอาชุด
จริงหลังเสียดิ เพราะว่าแกต้องเอาตัวเขาแนบอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อกี้มันห้อยเป็นตูด
อ่ะพี่ลองเร็ว
อ่ะพี่ไม้ลอง
อย่าเพิ่งรีบยก อย่าเพิ่งรีบยกมึงดูกูรีบยกเหรอเมื่อกี้
ป้าไม่ต้องยกจริง
ไม่ใช่อ่ะดู ดูแล้วดูเนี่ยว่าฉันช้อนอะไรเขาเมื่อกี้แกช้อนอย่างเงี้ยตูดมันถึงได้ห้อย แต่ถ้าแกช้อนอยู่ใกล้ๆเอวสีข้างเงี้ย
ได้
แล้วแกก็ต้องแอนตัวนิดนึง
ครับอันนี้เปลี่ยนเป็น
บอกแล้วว่าไม่ต้องยก
ไม่เปลี่ยนเดี๋ยว
อ่ะอ่ะไม้ลองแล้ว
ไม่แบบใกล้ๆเอว
ยะยะเดี๋ยวให้ไม้ลองก่อน
มันจะได้ไม่ไม่ไม่
คนดีไม่มีที่ยืน
อย่าเพิ่งรีบยก เอาตัวแนบตัวเข้าไปก่อน แล้วก็ช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าแจ๋วว่าหน้าก็แจ๋วมุมไม่บังหน้าจะดาวอ่ะไหมเมื่อกี้เนี้ย เออ เออ
อ่ะยก แอนตัวเธอเองนิดนึง เออ
เออ
อ่ะ
แล้วเธอก็ไม่นั่นเดี๋ยวจะเอาหัวไปทางนี้เอาหัวไปทาง
พอนอกใจปุ๊บต้องวางนะคะป้าแล้วก็บอกว่าต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลย
ปั๊บเธอคิดว่าออกไปแล้วปุ๊บ
อ่ะออกไปปุ๊บ
ปุ๊บอันนี้วาง
อ่ะ
วาง
เดี๋ยวเราพี่ล็อกพูดจริงๆพี่ล็อก
เออ
เยี่ยเยี่ย
ปึ๊บเติมจริงๆอ่ะ
ได้ปล่อยเลยจ้ะ
ไม่ถ้าไม่เอาลงเลยเธอไหวไหมคือเขาจะบอกว่าวันนี้ต้องนอกใจแน่เลย แต่ผมว่า
ผมว่า
เข้าใจถูกไหมเขาเข้าใจถูกแล้วนะแค่เนี้ย
ป้า
แค่เนี้ยไม่ต้องเอาลงเพราะเอาลงเลยยาก
เออลงยากไป
ลงยากไปเธอเธอแอนตัวอย่างนี้ไว้จะไม่หนัก แต่ถ้าเธออย่างเงี้ยนะ มันจะหนักมากเธอเอาแอนตัวเอาพุงเธออะดันไอ้
ไม่มีเลย
มี
ยังไงจะล็อก
อย่างอื่น
หัวเราะอะไรก็
อ๋อไม่มีอะไร
กูอุ้มมึงไหม
ไม่เอาค่ะ
ทำไมถึงไม่เอา
เพราะว่าหนูอ้วน
ทำไมทำไมมึงถึงไม่ให้กูอุ้มฮะ
เพราะว่าหนูกลัว
บอกบอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ บอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ให้ไม่ให้ฉันอุ้ม
ส่วนเราก็คือหนักหน่วงอยู่กับในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องสูญเสีย
ใช่
คนใกล้ชิดไปเหมือนแบบเป็นน้องตัวเองแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นไมซี่ค่ะไมซี่ก็คือต้องไปรู้แหละว่าเขาแบบอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ดีเหมือนเหมือนตอนแรกเขามีปัญหาเรื่องของแม่ด้วย
อืม
เราก็พยายามไปช่วย จนตอนหลังคือเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก เรารู้สึกว่ามันคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มาก แต่ก็มีเรื่องดีๆ มาดามใจคุณผู้ชมไม่อยากให้เครียดเกินไปก็คือฉากอุ้ม
อืมกับเบื้องหลังชักอุ้ม
กับเบื้องหลังการอุ้มที่แบบ
อืม
อืมนะ
โอ้ยชอบจริงตัว อย่าตกในภาวะ
คือร้องไห้เยอะใช่ค่ะจำได้แล้วค่ะว่าร้องไห้เพราะว่ามันมีเรื่องสูญเสียเรื่องอะไรหลายอย่าง
อืม
อ๋อแม่มาตีที่โรงพยาบาล ในห้องเลย ที่เราเข็นรถกันกลับมาหลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้ว
อ๋อ อุ้ย ใช่ มันคือซีนนี้
แล้วเหมือนวันนั้นคือเป็นวันที่คุณฉัดเนี่ยได้รู้ความจริง
ผมก็จะ ใช่ ผมได้รู้ความจริงว่าเขาคือคุณน้ามาลาตี เป็นเป็นเป็นฉากที่แบบว่าเป็นภาพซ้อนเลยอ่ะ
ใช่
เออ
แม่ตบหน้าหรอกเปี้ยอย่างนี้เลย
แล้วฉัดเก้าก็คือยืนแบบ
ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย
พูดพูดตอนนั้นพูดกับมาราตีพูดเลยว่าแบบคือคุณน้ามาราตีใช่ไหมรู้แล้วนะแล้วก็อะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลายเป็นแบบ
สติแตกควบคุมอารมณ์ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหสติแตกเลยครับ อืมแรงมาก
แรงค่ะ พี่อ๋อมเล่นดีมากค่ะ
อืมเราเข็นเออเข็นรถเข้ามาเนาะแล้วก็เจอพอดีก็ตกใจกันทั้งคู่เลย
ก็ ใช่ คือตอนตอนนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่แบบหนักอ่ะ มันหน่วงมาก
อืม
คือคุณผู้ชมก็จะรู้สึกว่ามันหน่วง แต่ว่าเราก็จะพักเบรกความหน่วงโดยการที่มีฉากโรแมนติกนิดๆหน่อยๆ
อืม
แล้วก็กลับมาหน่วงใหม่อีกทีนึง
อืม
เพราะว่ามันเข้มข้นใกล้จะจบแล้วค่ะ
มันมีฉากอันนั้นอ่ะผมต้องพาพี่ออกไปแบบกินลมชมวิวอ่ะ
ใช่
แล้วพี่ก็ร้องไห้แล้วผมก็ต้องย่อไปนั่งแล้วแบบเอ้ยไม่เป็นไรนะไทยแบบมันไม่ใช่ความผิดของเธอนะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม แล้วก็กลับเข้ามาเจอแม่
อันนั้นอ่ะคือจริงๆอันนั้นเป็นการถ่ายทำแบบซีนแรกๆของผมคือมันเป็นแบบแล้วผมจำได้ว่าวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ป้าแจ๋วเขาขอเปลี่ยนสรรพนามคือตอนแรกจริงๆอ่ะทั้งเรื่องอ่ะเขาเขียนมาให้ผมอ่ะแทฉัดเกล้าแทนตัวเองว่าผมกับคุณผมคุณผมคุณมาตลอดเสร็จแล้วป้าแจ๋วรู้สึกว่ามันไม่
แม่ อืม อืม
relate มันมันยังไม่ใกล้ชิดเขาก็เลยอยากให้เปลี่ยนจากผมคุณเป็นฉันเธอแล้วซีนนั้นอ่ะด้วยความที่เป็นนักแสดงใหม่เอี่ยมอ่ะ
ท่องมา
ผมท่องมาหมดแล้วว่าเป็นผมคุณ
ว่าเป็นผมกับคุณพอมาเปลี่ยนเป็นฉันกับเธอต้องจำบทใหม่หมดเลย
ต้องจำบทใหม่ แล้วเพี้ยนแบบทุกอย่างคือไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
จำบทไม่ได้
จำไม่ได้จริงครับ
พอเปลี่ยนสรรพนามปุ๊บจำไม่ได้เลย
ใช่แล้วแบบโอ้โหยากมากในการทำการบ้านใหม่หมดเลยเพราะว่าแค่เปลี่ยนสรรพนามจริงๆ meaning มันก็แบบจริงๆ meaning มัน
เหมือนเดิม
อ่ะอ่ะอ่ะมันเหมือนเดิมแต่ความใกล้ชิดมันเหมือนมันเปลี่ยนแล้วด้วยความยากที่ท่องมาเป็น
มันคือบทเดิม
dialogue ด้วย
ผมกับคุณ
ท่อง ท่องมาแบบท่องมาอย่างนั้นแล้วเป็นผมกับคุณแล้วต้องมาเปลี่ยนเป็นฉันกับเธอแล้วก็ต้องไปซีนเศร้าอีกซีนอารมณ์อีกอะไรเงี้ย
อืม
ยากมากๆแล้ววันนั้นคือขวัญฤทัยจริงๆอ่ะชัดก้าจะต้องเป็นคน cheer up ขวัญฤทัยต้องแบบที่เขาอยากได้นะ <laughs> แต่ไม่ใช่ที่เขาได้นะตอนเนี้ยคือที่เขาอยากได้คืออยากให้ฉัตรเกล้า cheer up ขวัญฤทัยว่าแบบเฮ้ยมันไม่เป็นไรมันไม่ใช่ความผิดเธอนะมันเป็นนี้กลายเป็นว่าพี่ยะเล่นปุ๊บผมเศร้าตาม ฉันก้าวจะร้องไห้ตามทำไมทำไมไม่รู้
คือเขาต้องโตกว่าเราแล้วมีวุฒิภาวะกว่าเขาจะต้องมาปลอบเด็กคนนึงที่แบบแบบเสียใจแล้วห่มร้องไห้ทำใจไม่ได้แล้วเขาก็ต้องแบบทำให้เด็กคนนี้รู้สึกดีขึ้น
อ่า
แต่สิ่งที่ได้มาวันนั้นคือพอหนูเล่นเศร้าร้องไห้
อิ อิน
อินจะร้องไห้ตาม
ฉันก้าวก็อินไปด้วย
เศร้า
เศร้า
แล้วคือ
บทก็ไม่ได้
บทก็ไม่ได้แถมจะร้องไห้อีกแม่เจ๋วพูดว่าอะไร
บทก็ไม่ได้ โวยโอ้โหวันนั้นจำไม่ได้แต่โดนสุดอะโดนที่สุดแล้วอะตอนนั้นอะพระแจ๋วคือก็
อ๋อใช่เพราะว่าพี่ต้องร้องไห้ใหม่หลายๆรอบด้วยไง
ใช่มันเหนื่อยเหนื่อยพี่ด้วย
โอ้ ป้าแจ๋วเขาก็เลยแบบเป็นห่วงแหละเขาก็เลยโมโหใหญ่เลย
อืม อืม